สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่างพเนจรนะครับผมหลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเวลาหลายปีเนื่องจากงานเยอะครับผม อันนี้ก็เป็นเครื่อง ZOMAX นะครับผม ZOMAX รุ่น พันเจ็ดร้อย นะครับผม ปัญหาก็คือ ตัวนี้ครับ ชุดลูกสูบนะครับผมเสื้อสูบหลวมครับ ใส่หัวเทียนไม่ได้มันหลวมยัดไปไม่อยู่ครับส่วนมาก พันเจ็ดร้อย เจอบ่อยครับปัญหาตัวนี้ครับผม ก็คือต้องเปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ครับผม วันนี้เราก็จะมาทำการเปลี่ยนเสื้อสูบให้คุณพ่อนะครับผม เลื่อยตรงนี้มาจากที่จังหวัดลำพูนครับบ้านไหลท่าครับผม ได้นำมาให้ช่างพเนจรแก้ไขให้ครับผม ก็ดำเนินการแก้ไขให้กับคุณพ่อแล้วนะครับวันนี้ อาจจะรีเพย์ไปหน่อยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับก็คือของเดิมครับเป็นเสื้อสูบ พันเจ็ดแหวนเดียวครับ ตอนนี้ทางช่างเราก็เปลี่ยนให้เป็นรุ่นสองแหวนนะครับผมอ่า รุ่นสองแหวนแรงกว่าเดิมครับทีนี้หายห่วงเรื่องความแรง อ่าแล้วครับผมอย่าลืมนะครับผมเวลาใส่เสื้อสูบนะครับ อย่าลืมให้ลูกศรนะครับผมชี้ไปด้านด้านท่อไอเสียนะครับของเสื้อสูบ อย่าหันกลับด้านนะครับ <laughs> ต้องหันออกด้านทางท่อไอเสียครับมันจะมีลูกศรสามเหลี่ยมอยู่ครับผมอ่าเวลาเราใส่ลองสังเกตดูนะครับ อ่าตอนนี้ก็ทากาวปะเก็นครับตอนนี้ <laughs> กาวปะเก็นจากญี่ปุ่นวะสั้น ตอนนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับเดี๋ยวจะทำการใส่แล้วครับผมอย่าลืมนะครับก่อนใส่ต้องทาน้ำมันสองทีก่อนตรงเสื้อสูบแล้วก็ลูกสูบนะครับผม เพื่อมันใส่ง่ายขึ้นครับผม ในส่วนเลื่อยรุ่นพันเจ็ดนะครับก็คือจะไม่มีปะเก็นนะครับก็คือเราจะทากาว แล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับไม่มีปะเก็นตัวนี้ แต่ว่าเลื่อยตัวนี้ก็อาจจะยุ่ยยั่งนิดนึงครับผมก็รองลงมาจากรุ่น สามพันแปด นะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่น ห้าพันสอง นี่จะง่ายกว่านี้นิดหนึ่งครับรุ่น ห้าพันสอง จะทำง่าย คือจะดีตรงที่ว่าเปลี่ยนซีลรุ่น ห้าพันสอง กับรุ่น สามพันแปด ถ้าเราเปลี่ยนซีลเราไม่ต้องรื้อครับ งัดจานไฟงัดสเตอร์แล้วก็เปลี่ยนได้เลย แต่ถ้าเป็นรุ่น พันเจ็ด นี่ครับผมแล้วก็รุ่นของสตินหนึ่งแปดศูนย์นะครับ <laughs> งัดไม่ได้นะครับคือต้องรื้ออย่างเดียวเหมือนผ่าเครื่องนะครับ ค่อยใส่เข้าไปใหม่ครับ แล้วก็เลื่อยแต่ละตัวนะครับก็คือเลื่อยของจีนนี่ พันเจ็ด สามพันแปด ห้าพันสอง ห้าพันแปด นะครับก็คือ เราจะใช้หัวเทียนปลอมนะครับยัดเข้าไปได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นสติน เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ หรือว่าตระกูลสตินนี่ครับ อย่ายัดเข้าไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวลูกสูบมันจะทะลุนะครับผม เพราะว่าผมเคยทำทะลุมาแล้วหนึ่งตัวครับ <laughs> มันลูกสูบมันบางมากครับ เราต้องใช้บล็อกยิงออกไปเลยครับหรือไม่ก็เชือกยัดเข้าไปข้างในนะครับถ้าเป็นหนึ่งของสตินหนึ่งแปดศูนย์นะครับ เอาละครับผมตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผมตอนนี้ก็กำลัง ไล่ใส่ท่อไอเสียใส่โปรเกนอยู่ครับผมตอนนี้ เล็งดูก่อน <laughs> และอีกอย่างปัญหาที่เจอบ่อยก็คือ จานไฟนะครับผม <laughs> จานไฟมันจะไป โดนกับไอ้คอยไฟนะครับเลื่อยพวกนี้เจอบ่อยที่สุดเลยตัวนี้ ก็คือเสื้อสูบมันโยกนะครับน็อตสี่ตัวนี้มันคลายไปตัวตัวหนึ่งมันทำให้ ตัวเสื้อสูบมันโยกและทำให้จานไฟเนี่ยไปตีกับคอยไฟครับเป็นร่องเป็นอะไรไป <laughs> บางคน จนร่องลึกก็มีครับถึงรู้ตัว บางเจ้าจากที่เคยซ่อมครับคอยคอยไฟเนี่ยพังก็มีครับ <laughs> บางเจ้า เอาละครับผมเสร็จแล้วครับทีนี้เราก็มาลองสตาร์ทดูนะครับผมใส่น็อตไม่กี่ตัวก็พร้อมละ มาฟังเสียงกันดูครับ จากแหวนเดียวเปลี่ยนเป็นสองแหวนทีนี้ <laughs> เอาละครับพร้อมแล้วครับผมอ่า หนึ่งสองสามเริ่ม อ่าเรียบร้อยครับผมก็เสร็จครับพร้อมส่ง ให้ลูกค้าครับผม ลำพูนไหลท่าครับ <laughs> เรียบร้อยใหม่กว่าเก่า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
啦啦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 。